ก็เคยกินแต่นึ่งอวบบ่เป็น แบบเป็น นึ่งแซ่บกว่าอันต้มเด้อ นึ่งบ่ขม อ่อมเสื้อสีนี่ค่อยกิน
2,000 มันมากเลย
ลูกคนไปจะมักมากระเจี๊ยบ
มันซื้อจบ มันไม่อยากมัก
คนไม่ได้เคยกินมากระเจี๊ยบเลย
ใช่ไหม อ๋อ คือเพิ่ง
โอ้ ค่อยกินแล้ววันน้ำมาลามบ่แซ่บ นึ่งมันบ่ขมอ่ะ เธออย่าตุ้ยได้กินนี่เนาะ
มันมากสัก 5,000 เลย
มันไปลักเก็บเอาของเขาเจ้า
อยู่หน้าโรงงานตัวนี้ครับ
คือแก่จัง
มันเป็นของโรงงานตัวนี้ครับ มันคือทั่วไปเอามันยังน้อยเลย เป็นของโรงงาน
มื้อนี้พี่เมย์ยังข้าวไปจิบบ้างเลย มันป่นปลาไป ข้าวกับปลากระป๋องก็คือว่าแซ่บนี่ เราก็เอาปลากระป๋องไปกินแล้วบอกมัน ป๋องละจักบาท
ยำเพิ่ม ป๋องละ 1,800
ยำให้พี่เมย์ยำให้กิน
ยำใส่เครื่องอะไรได้ ใส่พริกเกลือ ใส่หอมแดง
ผงชูรสก็
ใส่กระเทียม ใส่หอม บีบมะนาวใส่บะนี่แซ่บ แกมเหล้าซี่ก็แซ่บตัวนี้ ปลากระป๋อง กินได้ไหมว่าบ่กินไปเลย
อีปิ๊กว่าอันเอาไปลงเพจแม่เพิ่นว่า ส่งมาคอยอีเอกับไปเว้ย พยุดเนาะ หนึ่งให้ เอไปตีมาขนาด ปกติมันบ่กล้า อือหือกับอีเอจ้ะ
มากแก้
อีเอตีมา รถตำรวจคือเต็มหนึ่ง
มีเรื่องเขายังโทรหาบ่
ร้านน้ำมันนี้ก็คือปิดเนาะ เอามาปิ้งกินมื้อคือข้าวเป็นตาแซ่บ
ปิ้งเด้อ
ปิ้งอึ่ง ต้มบ่สันทัดไปเลยว่าหนังมันบ่แห้ง
ฮ้อน
แจ่วเป็นตัว ส่ำปลาดุก ปกติหัวปลาดุกเขาจุบเลย
ต้มน้ำปลาซะดอก
แซ่บเลย
ต้มปลาแดก ต้มปลาแดกดอก หกสิบโล ฮ้อน
ตำบักแตงคือแซ่บบ่
สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มาพ้อกับเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้ไก่ค่ะพี่น้อง ต้มไก่บ้านค่ะ อยากกินค่ะ เดี๋ยวสองโตค่ะ นี่ มาค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ ไก่เลี้ยงเองนะคะ เลี้ยงเองค่ะ เลี้ยงเองค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ ปิ้งเองต้มเองแซ่บเองค่ะพี่น้องค่ะ ไก่ไม่อยากหาไก่เลย มามาค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า
เราซื้อไก่ทอดมากินกับตำบักแตง
ไอ้กันว่าอยู่
บอกก็ซื้อก็ไปเถอะ
มึงคันเองกินก่อน มึงเลิกดื้อก่อน มึงไอ้ดื้อก่อน
เอา จะคือเอาหัวมาทิ้งแหละ
หัน มันว่าบ่กินเนาะ นี่เด้ หัวนี่เด้ โอ้ มากเกะครับ
มันคล้ายๆ ผักเลยวะ นึ่งเลย คล้ายๆ ผักตำลึง คล้ายๆ ผักเลยวะ ผักอันนั้นนะ ผักบวงน่ะ ผักตำลึงป่าน่ะ
มันจะเอาเพิ่นนึงก็กินครับ
เออ แล้วมาเก็บเอาอยู่แคมทาง ผักบวง เออ คือผักบวง มื้อเช้านี้โทรมา แต่เช้า ข้อยบ่รับ บัดนี้โทรมานำเข้าบ่เซาบ่เซา ข้อยเลยรับ บ้าไปฟันประโยชน์ ข้อยวางเลย ข้อยขี้คร้านฟัง อีมูนโอนเงินมาให้ไปผูกแขนประโยชน์ได้เหรอวะ บ้าไปฟันประโยชน์ ไม่เห็นเดี๋ยวเดียวกัน หยอกกันเนาะ วางเลยข้อย กูบ่ลำไรนำเพิ่นแล้ว ทำตัวเป็นภาระยังมาสร้างปัญหาให้คนอื่น อยู่แล้วยังเฮ็ดตายมันก็เห็นอยู่ บอกแล้วว่า คันบ่มีอีพ่ออีแม่นี่จ้างให้กูเบิ่งหน้าก็บ่เบิ่ง เขาว่าบ่ฟังความกู มีเฮ็ดแต่พ่อ ไม่เคยแม่กูลำบากเจอ
ไก่เหี่ยวไปบ้านเนาะค่ะ บ่อึดไก่เลย
ยังเหนียวบ่เป็นเหนียว
แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ พี่ๆ FC ต้มไก่จ้ะ
อยากมีเงินแล้วอยากพาแล้วหนีไปอยู่ไกลๆเขา เขาอยู่แต่เขาพ่อแม่เขา รับผิดชอบเอาลูกเพิ่น